โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ที่เป็นแบบนี้กันนะครับ ที่มีปัญหากันอย่างนี้เดี๋ยวผมเปิด PB ให้ดูสำหรับเกม PB นะครับผม เดี๋ยวมารอโหลดสักครู่เลย เมื่อกี้ผมเพิ่งรีแพดไปไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเข้าไปนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ไม่นานครับผม โอเค62โอเคเต็มร้อย รอก่อนครับแป๊บนึงรอก่อน สำหรับการที่เป็นอย่างนี้นะครับผมเซิร์ฟบอล PB สำหรับผู้ที่อยู่ในภายนอกประเทศไทยนอกนั้น หากอยู่ในประเทศกรุณาได้ PB อารี PB ครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นธุรกิจอะไรของเขานะครับผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าอยากเล่นนะครับให้โหลดตัวนี้มาเลย ซาเฟส PB เนี่ย IP นะครับผม เสร็จปุ๊บ เข้ามาเลย ปุ๊บ เอามาแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับวิธีโหลด วิธีสอนโหลดกับวิธีติดตั้งผมจะไม่สอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ โหลดง่ายมากเลย แล้วก็ผมจะเลือกเป็นประเทศ ผมว่าเป็นประเทศอินโด สิงคโปร์จะดีกว่า สิงคโปร์ ผมชอบสิงคโปร์นะ มันก็ลื่นดีอ่ะ อินโดก็ได้ อินโดรู้สึกจะเป็นธงสีขาวแดงหรือขาวแดงใช่ มันจะมีชื่อว่าจาการ์ตาแล้วข้างหลังเป็นอินโด เดี๋ยวอันนี้กัมพูชา บราซิล จาการ์ตา บราซิลก็ได้เอาบราซิลดีกว่า โอเค ที่เนี่ยบราซิล พอคลิกเลือกก็ใช่ไหมครับผมคลิกครั้งเดียว ก็ connect ตรงนี้ไปเลย โอเคแล้วก็รอมัน connect สักครู่ครับผม แล้วขึ้นธงบราซิลมานะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยน IP ไป อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ลองเข้าเกม Unreal PB ดูครับเอ้ยไม่ใช่ Unreal บอล PB นะครับผมโอเค ลองเข้าดูปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนหมดเลยครับผมทั้ง IP โอเครอสักครู่ครับผม กดเกมสตาร์ทเลยครับ ก็รอไปก่อน ไม่นานมันง่ายมากเลย แต่คนไทยบางคนเขาก็รู้นะแล้วก็เล่นกันแล้ว โอเค รอเข้าเกมเลย แล้วขึ้น Connect Serve แล้วครับผม แล้วก็เล่นได้แล้วครับเห็นไหม ง่ายนิดเดียวครับผม ปึ๊บ นี่เล่นได้แล้วโอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe กดแชร์ด้วย